เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่า อาการนะครับของรถ BYD นะครับที่ อาการเนี่ยมันก็ แบตเตอรี่ตัว สิบสอง โวลต์มันเสื่อมนะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับว่า อาการเสื่อมเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าจอของของรถยนต์เนี่ยขึ้น เตือนไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ จะไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันอะไรได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็คือ รถเนี่ยก็จะติดอยู่นะ หน้าจอก็จะเห็นพร้อมกับ Error เนาะแล้วก็ Infotainment ก็ติดนะครับ เปิดวิทยุนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงไหม ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้ว ตอนตอนแรกตอนแรกยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบ เหมือนกดเปิดปิดไฟก็เปิดไม่ได้แล้วนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ มันก็ failure ไปเรียบร้อยนะครับ กด กดอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับกรณีที่แบตหมด ถ้า อันนี้คือน่าจะหมดหมดไปเลยเนาะแล้วก็จะกดเพื่อดับรถนะครับ ก็ไม่สามารถ กดเพื่อดับรถได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ต้องจำอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า อาการก่อนหน้านี้ที่จะเป็นอ่ะก็จะเป็นแบบยังพอขับได้อยู่ แต่เรายังไม่รู้ว่าแบตเสื่อม เช่นแบบ ประตูท้าย นะครับ มันจะ ปิดแต่ว่าปิด กดปิดแล้วปิดไม่ไม่เขาเรียกอะไรตอนกดกดเปิด เปิดขึ้นไม่สุดอะไรประมาณเนี้ย กดปิดแล้วก็อาจจะ ปิดแล้วก็ไม่ปิดไม่สามารถปิดสนิทได้อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆ เช่นแบบ กระจก ด้านคนนั่งเนาะมันไม่ auto แล้ว กด auto ไม่ได้ อะไรประมาณนี้แล้วก็ไฟพวกนี้ตอนที่ขับรถก็แบบกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอาการที่มันเริ่มรวนๆทีนี้ลอง เข้าศูนย์ดูเนาะ ที่ศูนย์ก็บอกเข้าไปด้วยอาการที่เราสันนิษฐานเลยว่าแบตมันน่าจะเสื่อมอยากจะเข้าไปเปลี่ยนแบตเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องแบตเตอรี่เหมือนกันว่ารถ BYD เราเนี่ยแบตเตอรี่มัน จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ตอนที่ขับเข้าศูนย์เนี่ยช่างเขาว่าเช็คตัวเขาเรียก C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  A ใช่ไหมอ่า ก็บอกว่าแบบสถานะเนี่ย ปกติแบตไม่ได้เสื่อมเลยนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าเออมันจะเป็นไปได้ไง ถ้าแบตไม่ได้เสื่อมแล้วรถมันจะรวนแบบนี้ได้ยังไงเนาะ ก็เลย ให้ช่างลองเสียบ คือคือก่อนหน้านี้ก็ไปไปร้านแบตแหละ ร้านแบตก็เสียบ โอ บี ดู แล้วก็ดูพวก เอ่อ error ต่างๆ ที่ที่อยู่ในในในเครื่องหน้าจอ ก็ขึ้นหน้าจอเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ที่ศูนย์เขาก็เห็นเหมือนกัน บอกว่าแบบเนี่ย ที่มันเสียกดใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะ แบตเสื่อมหรอก มันเป็นเพราะโค้ด ที่รถใช้งานแล้วมันก็จะ มีโค้ดแต่ว่าประเด็นที่ที่ต้องสังเกตเนี่ยคือโค้ดมันเกิดขึ้นได้ยังไงอยู่ดีๆมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอกถ้าอุปกรณ์อะไรมันไม่ได้เสียเนาะ ซึ่งกรณีเนี้ยพอช่างเขาเคลียร์โค้ดให้ เนาะผ่านตัวแอป ก็ ระบบก็ใช้งานกลับมากลับมาใช้งานได้นะครับ พร้อมกับตัวแบตเตอรี่มันก็ยังดีๆอยู่นะ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ดีหรอกมันก็คือสตาร์ทติดได้นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ เป็นอีกนะสองสามวันแล้วก็เป็นอีกสามสี่วันก็เป็นอีกแล้วมันก็ค่อยๆเริ่มถี่มากขึ้นเรื่อยๆจน จนมีเพื่อนสมาชิกนะชื่อพี่บิ๊กก็ อนุเคราะห์ให้ เครื่องที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ ตัว ตัวแบตเตอรี่มอนิเตอร์เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่า อันนี้ให้พี่บีควิก มาช่วย มาช่วยจำจำแบตให้ จำแบต แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูที่ ที่รถเนาะ อ่ะ รถก็จะขึ้น โอ้โหเออเรื่องนี้ก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะ Communication Abnormal อ่า อ่าเสียบแล้วนะครับพอเสียบแล้วก็ลองสตาร์ทรถ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ อ่าขึ้นโอเคแล้ว อ่าเข้าดี เข้าพี
Please shift the gear into P position.
ได้ละ ได้แล้วครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ ติดแล้วครับ โอเค อันเนี้ยก็เป็น ขอบคุณมากเลยครับพี่ มาช่วยจำ ประมาณนี้ มันรถไฟฟ้ามันเลยไม่มีเสียง <laughs> ครับ นี่ก็เป็นอาการที่เอาไว้ แก้ปัญหาถ้าขึ้นมีมีพวก portable ก็ jump start เอาได้ไม่ต้องรอ รถยกเอ้ยไม่ให้รถยกรถรถของอ่าได้ครับขอบคุณมากครับ ก็ไม่ต้องรอไอตัวเลเว่เนาะมาบางทีแบบ เราจะรีบไปอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ฝาก ฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับ ว่า ว่า ถ้าใครแบตหมดเนาะ ก็ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนสิอ่ะ แอร์ก็ติดละแอร์ก็เย็นละนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับ นี้ลองลองถอยหลังดูนะ ถอยหลังก็ยัง ไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ถอย อ่ะครั้งนี้ถอยไม่ได้เพราะว่า ติด ติดตัวตัว P มันไม่ยอมปลด อ่า เดี๋ยวจะลองดูเห็นเมืองนอกเขาว่า มันสามารถไปปลดได้ที่ เมนูนี้หรือเปล่า อี ซี ดับเบิลยู เหรอ ปิดให้หมด ปิดไม่ได้ ถอยหลัง ถอยหลังนี้ก็ไม่ปลด ถ้าไม่ปลดก็อันนี้อันนี้ก็ช่วยช่วยอะไรไม่ได้ ดับรถแล้วเปิดใหม่ ดับรถแล้วเปิดใหม่ ไม่รู้ช่วยได้ไหม อ่า status ขึ้นโอเค เข้าเกียร์ดี อ่า หายละ อันนี้ก็ นี่ก็ ใช้รถได้นะครับ อืม ประมาณนี้ ก็ ถ้ามีใครมีตัว jump start ก็ ก็ควรจะมีติดรถนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยัง ขับไปก่อน แล้วก็ต้องไป เปลี่ยนแบตนะครับ อ่า ทีนี้เรื่องการเปลี่ยนแบตว่า ต้องเปลี่ยนที่ศูนย์อย่างเดียวด้วยไหมเนาะ ก็ ถ้าถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์ก็คือจะต้องเป็นเป็นแบตที่ตรงกับกับรุ่นนะครับ แบตก็ ตรงกับรุ่นราคาก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะสำหรับ แล้วก็เป็นแบตลูก เขาเรียกว่าช่างบอกว่าเป็น แบตลูกเล็กที่สุดละ เท่าที่ใส่ในรถยนต์กันเนาะสำหรับตัวสเปคนี้ ถ้า ถ้าอยากจะเปลี่ยนข้างนอกนะครับ ก็จะไม่มีแบตมันก็จะไม่มีแง่งตรงตรงฐานอะที่เสียบเข้าไปตรงล็อกเมื่อกี้ที่ให้ดูได้ ก็ ใช้เป็นแบตธรรมดาเหมือนเหมือนเหมือนของเรา แล้วก็ มันก็จะมีรุ่นเนาะที่ ที่วางได้พอดี นะครับ เพียงแค่ว่ามันไม่มีตัวสอดเข้าไปในแง่งตัวล็อกของมันเท่านั้นเอง นะครับ ก็อันนี้ก็ฝาก เอาไว้สำหรับ คลิป คลิปนี้เนาะมีเรื่องอะไรที่ ลืมบอกไหม ก็ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้อยากจะเช็ค ซี ซี เอ ก็ยังเช็คไม่ได้ เพราะว่า ตอนที่เมื่อกี้แบตมันหมดก็คือหมดเกลี้ยงไปเลยเนาะเช็คไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะลองเช็คให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตามหน้าจอนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ เมื่อคืนนะครับ ก็ไม่ได้ ดับเครื่องนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จทั้งๆที่ ติดเครื่องเอาไว้นะครับ แล้วก็ ขับรถมาร้านแบตอยู่หน้าร้านแบตแล้วก็ค่อย ลองดับเครื่อง แล้วก็ทดสอบ เช็คตัวแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ผลที่เห็นอยู่นะครับ ก็ ตัว ซี ซี เอ ก็บอกว่าปกติ เหมือนเดิมเนาะ แต่มันเหมือนแบบ มันมีเป็นเป็นบางจังหวะ เช่นนะครับ เมื่อกี้ผมผมลอง ดับเครื่องรถ แล้วก็ลองเช็ค ซี ซี เอ ดู ก็ปรากฏว่ามันมันอย่างที่บอกว่ามันปกติ ซึ่ง จริงๆมันก็จะเป็นแบบเหตุการณ์ที่ มีการใช้ไฟในรถไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วแบตมันก็จะหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดู เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่หน้าร้านแบตนะครับ ก็มีปัญหาอะไรเดี๋ยวให้เขา จำแล้วก็หรือจะเปลี่ยนแบตตรงนี้เลยก็ก็น่าจะได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับนะก็เป็นปกตินะครับ อันนี้ แล้วก็จะลองกดปุ่มนะครับ ดับเครื่องนะครับ อ่า ดับเครื่องมานะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ วิธีการทดสอบง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ เราจะเปิด ประตูหลังนะครับ ประตูหลัง ประตูหลังก็ เปิดได้ปกตินะครับ แล้วก็มี status บอกนะครับเดี๋ยวลองกด เพื่อปิดประตูหลังนะครับ ดูอะไรที่มันใช้ไฟเยอะๆนะครับ เปิดกระจกข้างนะครับ อ่ากระจกข้างตอนนี้ออโต้ไม่ทำงานแล้วนะครับ กดกดออโต้ไม่ได้แล้วนะครับ กระจกคนขับนะครับ อ่าก็ก็ไม่ออโต้แล้วนะครับ แล้ว เดี๋ยวจะลองเปิด ประตูหลังอีกรอบนึงนะครับ อ่า แล้วปิดประตูหลัง นี่อันนี้ก็ดูเหมือน ใช้งานได้ดีนะ แล้วเดี๋ยว ดูผลเรื่องของการเช็ค ซี ซี เอ ดูนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ก็คือวิ่งไปที่ สิบ โวลต์
เนี่ยเวลาโหลดเนี่ยนี่โวลต์มันตก
ครับ ครับ ซึ่งปกติต้องเป็น สิบสอง
มันก็อยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าไอ้สีเขียวเนี่ยครับพี่
ครับ
อันนี้ถามว่าเสื่อมเริ่มเสียไหมมันก็เริ่มเสื่อมนิดๆนะครับแต่ถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้แหละแต่โวลต์มันจะขึ้นนะเป็นรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันอ่ะคือมันจะใช้ได้
ครับ
ใช้ได้
ก็เปลี่ยนเลยครับพี่
ตะกั่วมันนะ
นี่เห็นไหม มันเลยใช้ต้องใช้อันนี้ยึดเอา
ยึดไหนครับ ปกติมันต้องรัด แบบแบบนี้มันออกแบบมาให้รัดไง
ครับ ต้องไปหาขาเหล็กมายึด
ต้องเจาะพี่ หรือถ้าไม่เจาะก็ต้องหาวิธีแปลงให้มันเกี่ยวได้
อืม
งั้นที่วิ่งไปไอ้นี่มันก็ลังๆมันไม่หลุดหรอกแต่มันลังๆอย่างเงี้ยก็ไปดึง
มันล้างจากสายใช่ไหม
ก็ไปดึงสายอยู่ข้างใน
เออมันจะไปดึงสายเอา นี่ก็เอา โอ บี มาจับ นะครับ ว่า โค้ดขึ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวรอเฟิร์มแวร์อัปเดตอีก นี่หน้าตาของ โอ บี มีรุ่นไหม อันนี้คือรุ่น รุ่น โอ บี ดี เอส สี่ศูนย์สอง
เดี๋ยวต้องลองหน่อย
ครับ เผื่อสมาชิกอยากจะไป ซื้อมาแล้วก็ จับเอง ก็ดีก็ เราสามารถเห็นได้ว่ารถเรา มีอะไรที่ผิดพลาด แล้วก็อย่างกรณีนี้เนี่ย ถ้ามันเจอ ถ้ามันเป็นจากแบตเตอรี่เนาะ มันก็ จะทำให้ เราเคลียร์โค้ดทิ้งไปแล้วก็ รถก็สามารถใช้งานได้ปกติ เหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่ บอกว่ากระจกมันไม่ออโต้แล้ว ก็ ถ้าตอนนี้ถ้าเราเลื่อนเลื่อนกระจก แล้วก็ อ๋อเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ออโต้อยู่ ต้องต้องเลื่อนต้องเลื่อนปิดกระจก
อะไรนะพี่อยู่
หยวน นิวหยวน พี่เครื่องนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่หรอ
ซื้อประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะพี่
หกเจ็ดหมื่น
มันมันแพงที่ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ก็ต้องซื้อต่างหากอีกไหม
ไม่มันเป็นรายปี
ซื้อซื้อตัวนู้นแล้วก็ต้องจ่ายค่าซอฟต์แวร์เช่าอีก
เป็นรายปี
อืม นี่ก็เห็น พี่ connection loss
พี่เปิดสวิตช์ยัง
อันนี้สตาร์ทรถไว้อยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ power อี พี เอส ล่ม บี ซี เอ็ม ล่ม นั่นก็คืออาการที่เหมือน ถ้าแบตเสื่อมเนี่ย พวก พวกเนี้ยก็จะใช้งานไม่ได้ด้วยนะ เป็นเรื่องของระบบ รักษาความปลอดภัยหรือเปล่า อ่ะอันนี้ก็บอกว่า fault ทั้งหมด มีสิบรายการเนาะ หลักๆก็เป็น power แล้วก็ อะไรก็ก็ไม่รู้เต็มไปหมด ก็เป็น อี เอส พี บี ซี เอ็ม ซี ซี เอส ก็ เจอบานนะครับ ก็ต้องให้เคลียร์โค้ดทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรียกที่ช่างมา
อันนี้ลบเลยนะครับ
ลบเลยครับ
ก็โค้ดประมาณนี้ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
โอเคครับ ก็หลังจากที่ไปเคลียร์โค้ดเนาะ เมื่อกี้มันจะมีกระจกข้างไม่ auto นะครับ ตอนนี้ก็กดแล้วก็ auto ละอ่านะครับ นี่กดแล้วก็ auto ละ นะครับ ประมาณนี้ต้องเคลียร์โค้ดทิ้งถึงทำงานได้ แล้วก็ ตัว ดับรถเนี่ยก็คง test ลำบาก เพราะว่า พอเราดับไปเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่แบตมันเสื่อมมันก็ยังสตาร์ทติดได้อยู่เนาะพยายามลองทำหลายท่าที่เมื่อกี้ให้แบตติดก็ ก็ยังติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการสตาร์ทแล้วจะทำให้สตาร์ทไม่ได้เนี่ยก็ อาจจะ อาจจะนะครับยังหาไม่เจอ แต่ก็คิดว่าปัญหาเนี้ย แก้ไขได้แหละนะครับ